ผมต้องการเป็น ผู้บัญชาการที่นี่ครับ
ผู้บัญชาการที่
ผมมีประสบการณ์สูงมาก
คือ เอส ไอ ยู ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาคือรอง X อะครับ
ลองเอ็กเหรอ
ถ้าเกิดว่าจะทำอะไรต้องยึดอำนาจเขาเลยครับ
ไม่ต้องยึดหรอกครับไอ้เฮี้ยนั่นน่ะแม่งบ้ากามเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับเป็นเอด อันนี้คือยังไงครับเนี่ยคือนี่หน่วยงานนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ผมเบิกอุปกรณ์นี่คือแล้วคุณยังมาหัวเราะใส่นี่คือแบบ นายกที่ไม่ดีเลยนะครับนายกไม่ดีเลยนะ
ใครใครเรียกพี่โคมาคุยอะใครเรียกพี่โคมา
ก็เหมือน ก็
ใช่
คุยอะ
เหมือนกับ
ใช่พี่โคบอกไข่มาแบบนี้อะว่าไม่ได้
เชี่ยกูว่าหน่วยนี้ล่มเชื่อป่ะจุน
ทำไมอ่ะ
ให้ควายมาคุม
แรงนะ
เอ้า
ไม่ใช่โคกระบือเขาคือโครี่ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วมันมีมันมีหน่วยสืบสวนใหม่ด้วยตรงอย่างมาเป็นปะ
อยากเป็นอยากเป็น
นี่ไงไอ้ตรงนี้ไง
ขยันบอกนะนะตังค์ก็ไม่มี
ตรงตาเนี่ย
ตรงตาไหน
เราเนี่ย
มันเป็นหน่วยสืบสวนนะต้องสืบสวนเรื่องราวมีให้ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยลุงโคตรโคตรน่าเล่นอ่ะ
เฮ้ย กูออกหมอได้ไงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเรามันมาก่อนลุงค่อยออกไง จะเข้าไปสำรวจปะ
กด E เพื่อซ่อมเอา
ช่วยด้วยมีใครอยู่ข้างนอกไหม
มี มีคนมาระเบิด
ไอ้เหี้ยบ้านผีสิงไอ้จุน
เออตู้ปลาครับตู้ปลา
เข้าไม่ได้จุน
หนูอยู่ในห้องขัง
ไม่มีผีสิง
เข้าไปไม่ได้มันต้องซ่อมประตูก่อน
นี่ไง ไม่มาโดนระเบิดแล้วลุง
แล้วทำไงอ่ะ
มันโดนระเบิดประตู
ช่วยหนูด้วย
มันก็เข้าได้เลยอ่ะเราเข้ามาดีมีคนร้องขอความช่วยเหลือลุงมีคนร้องขอความช่วยเหลือ
กูเข้าไม่ได้ ไม่กูเข้าไม่ได้จุน
ทำไมหนูเข้าไม่ได้อ่ะทำไมหนูเข้าได้
อะไรอ่ะ
คุณหมอจุนช่วยหนูด้วย
จุนกูเข้าไม่ได้จุน
นั่นหนูอุ้ม
ไหนอุ้มสิ
ไป
เข้าโอ้โห แมปไม่โหลด
มันไม่โหลดนะลุง
อืม
นี่ไงพี่โคนี่พี่โคทำ
ไม่มันเข้าไม่ได้จริงๆจุน บักชัวบักชัว
นี่พี่โคระเบิด
ช่วยหนูด้วย
สวัสดีครับผมขอระเบิดลูกหนึ่งได้ไหมครับ
เข้าไม่ได้เหรอครับ
ใช่ครับ ประตูมันไม่ยอมเปิดให้อ่ะ
งั้นงั้นเข้าด้านหลังเข้าด้านหลัง
โอ้โห กูไอ้จุนกูว่าแปลกๆจุนจุน
อุ้ย
กูว่า
หมอ
อุ้ยเอาแล้วลุง
แปลกๆมีชวนไปเข้าด้านหลัง
เมืองบนเมื่อกี้มีคนแทงกันตายใช่ปะ
ระวังล่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ที่ที่ข้อกหมูอ่ะ
สวัสดีพี่ชนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คนตายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอาตีนขับปะเนี่ยหลานกู
แล้วเมื่อกี้พาเขาไปชุบโรงพยาบาลไปแล้วอะ
นี่ไงเขาได้แล้ว
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะคนนั้นอ่ะ
เอ่อ อันนี้เป็นนายกหรือเปล่าครับฮัลโหล
ผู้ชายสองคนครับใส่เสื้อเขียวขี้ม้ากับ
ใช่ใช่ลุงลงไปข้างล่างเร็ว
เอานายกอยู่ไหนอะ
เสื้อดำครับคนหนึ่ง
มีเคสมีเคสอยู่ข้างล่างลุง
โอ๊ย
ช่วยหนูด้วย
อ้าวไอเด็กนี่ช่างแม่งไปเถอะกับ
ฮ่า
สาลายรีบอลครับ
เอ่อนายกครับผมต้องการ ผมต้องการเป็น ผู้บัญชาการที่นี่ครับ
ผู้บัญชาการที่
ผมมีประสบการณ์สูงมาก
คือ เอส ไอ ยู ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาคือรอง X อะครับ
ลองเอ็กเหรอ
ถ้าเกิดว่าจะทำอะไรต้องยึดอำนาจเขาเลยครับ
ไม่ต้องยึดหรอกครับไอ้เฮี้ยนั่นน่ะแม่งบ้ากามเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับเป็นเอดส์ รู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ยว่ามันไปตรวจเลือดมาแล้วล่าสุดเนี่ยแม่งขับรถอยู่เจอด่าน เขาให้เป่าแอลกอฮอล์ ขึ้นสองขีด ตำรวจบอกมันว่าไงรู้ไหมยินดีด้วยคุณท้องแล้ว
อะไรอะ
เป่าเป่าแอลกอฮอล์ขึ้นสองขีด
ใช่
โอเคครับ
เป็นโควิดหรือเปล่า
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะผมต้องการผมไม่อยากเป็นหมอแล้วผมอยากเป็น หน่วยพิเศษที่นี่
หนูอยากเป็นคนอิสระอยากออกจากคุก
ไม่ต้องเสือก
ฮ่าฮ่า ช่วยหนูด้วย
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราผมขออนุญาตติดต่อก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
ได้ครับ ผมต้องเอ่อเดี๋ยวผมขอ ผมขอไม่มีลูกน้องแล้วครับผมทำงานคนเดียวครับผมขอปืน ทุกประเภทเลยครับผม กระสุน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
ไปแล้วลุงเป็นหน่วยงาน
แล้วก็ฝากบอกไอ้รองเอ็กซ์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ผมเป็นอ่ะผมจะแฉให้หมดเลยว่ามันเคยทำอะไรไว้ ได้ข่าวว่าชอบแดกผลไม้นี่
<coughs> เออเขาบอกว่ารับครับ
ได้เลยครับผมพร้อมเปลี่ยนเสื้อแล้วครับเปลี่ยนเสื้อที่ไหนครับ
ไม่แต่แต่ตอนนี้สถานที่มันยังไม่เปิดอะครับเพราะว่าตอนนี้รับรับมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่าครบตามจำนวนแล้ว
ไม่เป็นไรครับมีผมคนเดียวก็พอครับตอนนี้เดี๋ยวผมเป็น
ค่อยเปิดว่ามันปิดทำการอยู่
เดี๋ยวผมเป็นอย่างเออผมไม่อยากเป็นผู้บัญชาการครับเรียกผมว่าอธิบดีแล้วกัน
โอเคงั้น ให้จุนพาไปเปลี่ยนชุดมันมีชุดของมันอยู่ครับชุด เอส ไอ ยู อ่ะ อย่างเท่เลยครับ
ชุด เอส ไอยูเหรอแต่ตอนนี้ผมเป็นหมอสิ
แล้ว แล้วลุงต้องออกเลยเหรอครับ
อะไรนะครับ
แล้วผมใส่ยศหมอไว้ก่อนได้ไหมครับ
ลุงต้องออกหมอเลยเหรอครับ
อ่า
เดี๋ยวผมไปใส่ชุดอันนู้นก่อนแล้วกันแล้วก็ผมขออาวุธด้วยครับ มันต้องมีอาวุธของหน่วยนี้สิถูกต้องไหม สว่าน จรวดรถกันกระสุน ลองกองทุเรียนมะม่วง อ่ะมีอะไรบ้าง อ้าวอะไรวะ กูหลุดเหรอ
หลุดอะไรลุง
จน อ้าว
ไม่หลุด เขาคุยอยู่เปล่าหลังบ้านอ่ะ
คุยหลังบ้านบ้าอะไรเลยบ้าปะเนี่ยนี่คุยอยู่ใต้ดิน
ลุงยิ่ง อยากเป็นมากไหมนักสืบอ่ะ
อยากเป็น
อ่ะตอนนี้ผมให้แล้ว
อยากเป็นเชอร์ล็อกโฮมเหรอ
ลองลองลอง เปิดกระเป๋าสตางค์ delete ดูครับน่าจะเปลี่ยนเป็น เอฟ บี ไอ แล้วนะใช่ไหม
เปิดเปิดกระเป๋าอะไรนะครับ
delete ครับ delete
delete ใช่ครับผมเป็น เอฟ บี ไอ แล้วครับ
โอเคครับ
ไม่เอ้ยผมจะเป็นอธิบดีผมไม่เป็น
เนี่ยคือ
เอฟ บี ไอ มันต้องต่อยไปครับขอยศอธิบดีครับ
อธิบดี
ใช่ครับ ว่าการกระทรวงแรงกามแห่งประเทศครับ
โหว่าการกระทรวงแรงงาน
ครับ
แห่งประเทศ
ไม่ต้องมียศก็ได้เขาก็เป็นอยู่แล้วนี่ตอนนี้
ปากดีนะไอสัตว์
ไม่เขาเขาเขาแบบน่าจะแบบไต่เต้าขึ้นมาได้แบบอย่างสมสมเหตุสมผล
ผมไม่ไต่เต้าครับผมดูดเต้าครับ <laughs>
แถวกาลาดทะเลทรายโซลาครับ
อันนี้ผมผม ผมอยากได้อาวุธครับแล้วผมต้องทำไงเบิกที่ไหนครับ
เบิกที่สนครับบอกว่าเป็นเอฟบี
โกรธอะไรใครมาวะน่ะ
ไอ
เออแล้วไม่ไม่แล้วคือตอนที่ทำไมผมยังอยู่ในวอหมอเลยอ่ะ
ออกมันมันออกได้นี่ครับ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรผมชอบฟังครับผมเหงา
แต่ว่าแต่แต่ โอเคครับ
ครับอันนี้ผมต้องไปเบิกที่สอนอใช่ไหมครับ
ใช่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวเขาไม่รู้ครับ
ขอค่าชุดด้วยครับ
อ่ะอืม
นี่ผมมาทำงานนะผมต้องมีสวัสดิการที่ดีสิจริงไหม
อธิบดี
หนึ่งหนึ่งหกแปดสามครับ เสื้อมันคืออะไรนะครับผม ขอบคุณมากครับ
จำ จำไม่ได้ฮะแต่มันเป็นโค้ดอ่ะ
ได้เลยครับ
ครับ
อันนี้ผมก็สามารถเปิดประตูได้อย่างอิสระแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับไอ้จุนจุนไปหาหญิงลงใต้ดินกันดีกว่า
โอ้
จุน ไอ้เหี้ย
ลุง
ออก
เดี๋ยวอธิอธิบดีไม่ไม่ปล่อยเด็กในคุกเหรอครับ
หาพาผู้หญิงมาที่ทำงาน
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องของผมครับ ออกมาสิจุนลุงเปิดประตูให้แล้วไงหลาน
ขอบใจนะ ทีหลังไม่ต้องหยอกหยอก
เรื่องของมึงไอเด็กเหี้ย
สนามบินล่างโจโจ้ครับ
อ่ะ
ไป เราไปเปลี่ยนชุดกันจุน แล้ว เราจะต้องไปเอาจุนเราต้องไปเบิกอาวุธจุน
ไปไปไป
อาร์ พี จง อาร์ พี จี
โอ้
เฮียแม่งเหมือนในเรื่อง Resident Evil เลยอ่ะจุน
ส่งกูไหมเดี๋ยวกูส่ง
ใช่ไหมที่มันหนูอ่ะ
ใช่ใช่
ฉากที่สู้กับบอสอ่ะ
บอสอะไรอ่ะเอ้าไอ้เฮียแล้วออกไม่ได้ก็ไม่บอกกูอีเวน
เรียนไง
แล้วเชื่อเอ้ยทำไมรถมันไม่เลี้ยวให้อ่ะ แล้วทำไมรถบี้อย่างเงี้ยจุน
ลุงอ่ะไปทำมันบี้อ่ะ ลุงขับอยู่คนเดียวอ่ะ
ใครขับอยู่คนเดียวมึงก็ขับก่อนหน้านี้
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่รถหนู
เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน อ่ะ ชุดมันชุดมันคือชุดอะไรอ่ะ จุน
ชุดชุดกาวอ่ะลุง ยาวๆเนี่ยหนูจะได้ก่อน
นี่เหรอ
ใช่
ดูให้หน่อยดิจุน ลุงไม่รู้อ่ะ นี่ไง ใช่ป่ะจุน
ไม่ชุดหมอ ก็ชุดเมื่อกี้ไงสีดำๆอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ยาวๆอ่ะยาวๆสีดำๆอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
อันแรกอะที่ลุงถามอ่ะ ไม่อันแรกที่ลุงถามอ่ะยาวๆสีดำๆอ่ะได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินมึงได้ยินไหม
ได้ยิน
ไหนยาวๆสีดำๆอ่ะ
เอาอันแรกที่ลุงถามหนูว่านี่เหรออ่ะ
อะไรอ่ะ นี่เหรอนี่เหรอ
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ตัวนี้
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็อันแรกไงเอออันนี้แหละครับสุดล้อ
อันนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่
นี่เรียบร้อย ไปจุนเราไปเบิกปืนกัน
ไป
แล้วเราสามารถปลุกคนได้ป่ะ
ปลุกคนเหรอครับ
ช่วยคนเหมือนหมออ่ะ
ไม่ได้มีแต่มีอยู่ครับก็ใช้เอประมาณ เอ อี ดี อะลุง
ดีแล้ว
ไม่ไม่ อย่าใช้คำว่าปล่อยแกไว้อะดีแล้ว
ขุดเกาะเสร็จพอผมขุดเกาะเสร็จปุ๊บมันมีกระบะดำ คนมาตอนแรกใส่ฮู้ด เข้ามา
จูนมาทำอะไรอ่ะ
ที่ไหนวะนะ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วหมอเขาไปชุบผมคือผมอาจจะกลับไปเอาเรือผมที่คอกหมู
ครับผม
ไม่รู้ว่าแก๊งไหนเนี่ย
คุณตำรวจครับ
ครับจุนจุน
พี่เชยลุงหนุ่มมาขอเบิกปืนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาเบิกปืนครับ
ถามหมอได้ครับหมอเห็นเหตุการณ์หมดเลย
ใช่ครับอ่าฮะ
เบิกตรงไหนครับ
คนนี้ใช่ปะ
เอ่อหมอผมเหลืองอ่ะชื่ออะไรวะชื่อ
เบิกอะไรบ้างของนะ ทุกอย่างที่เบิกได้
ใช่ครับ
นี่มันคือกะมาปุ๊บเป็นหัวหน้าเขาเลยเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าความสามารถผมอะมัน
มาสอนอเนี่ยครับ
มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะให้มาเป็นลูกน้องครับ
น่าจะเคลียร์ไหมล่ะมันมีคดีปล้นอยู่อะเอาปะล่ะข้างบน
ผมผมเป็นไอ้นี่อะดิ
เอ็นยูไงหน่วยโจรกรรมไง
อ่ะแล้วเข้าเข้ายังไงอะ
แต่น้องไม่อยู่ใน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่มียศตำรวจด้วยเหรอยังไม่มี
ผมมีผมมียศ เอฟ บี ไอ ครับ
เปิดตู้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กดชิปแซดดูได้ไหมล็อกล็อกเฉยได้ไหม ใช้เมนู เอฟ หก ได้ไหม โอเคแสดงว่าได้อยู่ อ่ะเปิดตู้อันนี้ไม่ได้ใช่ปะ
เบิกเบิกเบิกไม่ได้ครับ
โอเคโอเคนะนะนะปล่อยปล่อยมือเฉยได้เฉย
ทำไมผมต้องปล่อยคุณอ่ะในเมื่อคุณถูกจับแล้วอ่ะ
นั่นไงไม่นะจะได้ไปเคลียร์คดี
อ๋อโอเคเฮ้ยผมจะไปเคลียร์ทำไมผมอยากได้ปืนครับ
ด้วยไง
เมืองบนสุสาน
สุสานสะพอกัน
โอ้
นะไม่มี taser ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมไปเยี่ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะคุณเฉย
ได้ได้ได้เนี่ยให้ไปแล้วเดี๋ยวเฉยอุ้มไป
สลับกันไว้ก่อน
คุณดูเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงผมไปเยี่ยวก่อน
โอเคโพยาแบทด้วยครับ
เรื่องชีราเสร็จยังครับมีเคสทีเอสไอยู
น้ำนั่นเหรอ
เอแซฟซูซานครับ
น้ำมีวอยังอ่ะ ส่งแล้วไม่มี นั่นไง
มาแล้วครับ
วอก็ไม่พกเนี่ย
วอมีดิ นี่ไงวอมีอยู่
โอเคโอเค
ไหนปืนอ่ะ
ไปใส่ไปแล้วไงทั้งไอ้นั่นอ่ะ taser กับลูกซองนะ
เอ้าทำไมลูกซองมีแค่ห้าสิบเก้านัดอ่ะ
อันอยากได้ร้อยหนึ่งนะจะได้เติมกระสุนให้ครับ
เติมเติมมาแล้วปืนจริงอ่ะ
จริงไม่มีต้องไปเอาจากจากหน้าเวทีอ่ะงั้นไปหน้าเวทีกันนะจะได้เบิก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้จุนพาไปก็ได้
ไม่จะสมมติเฉยถ้านานานาเบิกไอ้ลูกซองกับ taser ได้เฉยจะได้ดึงกลับไงเพราะเฉยไม่มีใช้
อ๋อเบิกไม่ได้อะดิ
ใช่ ไม่น่าเวทีหน้าเวทีไงเผื่อเขาเอาให้ได้ไง
เบิกไม่ได้
เบิกไม่ได้คืออะไรวะ
ไม่สน
คืออะไรนะเบิกไม่ได้คืออะไร
มันจะร้องเลยอ่ะ
มันมันเบิกตรงไหนวะแต่มัน มันเบิกมันต้องไปเบิกในตู้ใช่ป่ะ
คืออาวุธอะผมไม่รู้ไอ้ยูมันมีปืนจริงไงไม่รู้มันมีหรือเปล่าไง
ไม่ไม่อ้าวมีสรุปมันมีไหมฮะ
มันไม่มีปกติอะ
ใช่เหรอ
เป็น taser กับลูกซองเหมือนตำรวจนี่แหละ
เอ้า
เดี๋ยวเหมือนไม่มีลูกซองด้วยซ้ำมีแค่ taser
แต่ยูไม่มีอะไรเลยมือเปล่าที่โดนถล่มอ่ะใช่
ไม่มีไอ้ taser เขาก็ไม่มีเหรอ
เขามีแค่ taser อ่ะเขาไม่มีอาวุธสักคนเลยที่เขาโดนถล่มอ่ะต้องต้องขออนุมัติอ่ะ
เออจุนจุน อ่าคุณหมอจุนครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มาเนี่ยคือคุณจะถูกจับแล้วนะคุณมารับผมด้วยครับ
ไปจุดการพาตำรวจไปเช็คไอ้คดีที่อะไรอยู่อยู่ครับ
งั้นนะไปเดี๋ยวเอางอบนะไปหน้าเวทีก่อน
เมื่อวานผมโดนพวกเขาปล้นอ่ะอย่างนี้อายุความคดีมันหมดไหมครับ
คนไหน
เอ่อคุณหมอจุนคุณไปเจอที่หน้าเวทีนะ
ไปทำอะไรอ่ะลุง
เอ่อเห็นเขาบอกว่าต้องไปเบิกไอ้นี่ครับผม อาร์ พี จี แล้วก็มี แส้ไฟฟ้า
ไฟฟ้าไทย
เดี๋ยวต้องไปเบิกแบทโมบิลด้วย
เคสใกล้คุกให้ครับ
แบทแมนเหรอ
ฉันเป็นอัศวินรัตติการ
เอ้า
อันนี้คือเรามาหาตู่ใช่ไหม
น่าออกจากวอสักครู่ครับ
ขออนุญาตจะจังหวัดด้วยครับ
ตู่ ตู่
ใครอยู่ไหม
ฮัลโหล
นำไปล่างไปดูยังครับ
ไม่ค่ะ
สวัสดีครับ
เขามาเบิกปืนของ เอส ไอ ยู อ่ะเขาบอก
นำไปล่างโจโจ้ครับ
เอาแล้วแป๊บนะ
ใช่ครับผมผมขอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัดครับผม
ดึงกันกันกอง
ซึ่งรับเคสไอ้แบดอยู่แบดตายแบบโรงพยาบาล
ไปนำไปล่างนะ
ลิงเนื้อซูซานครับ
นั่นนี่กูเหลือนัดเดียวโอ้โหไม่มีกระสุน
ฮัลโหลตือ
ลุงอยู่ไหนอะตือที่เราหนู
อยู่นี่ไงหน้าเวทีอยู่กับนายก
อ้าวไหนลุงบอกอยู่อยู่สอนอหนูก็ไปสอนอ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมาเบิกอาวุธอยู่
เดี๋ยวเราไปหน้าเวที
โอเค
โอเคครับ
สวัสดีครับ
พี่โคบอกว่าไม่ได้อะ
อ้าว ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โจครับโจโจ้กำลังไปดูครับพี่
อันอันนี้
ไม่ได้แล้วเขาก็ห้าห้ามาไม่รู้เหมือนกันอะ
อันนี้คือยังไงครับเนี่ยคือนี่หน่วยงานนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ผมเบิกอุปกรณ์นี่คือแล้วคุณยังมาหัวเราะใส่นี่คือแบบ นายกที่ไม่ดีเลยนะครับนายกไม่ดีเลยนะ
ใครใครเรียกพี่โค
ก็เหมือน ก็เหมือนกับ
พี่โคบอกไข่มาแบบนี้ว่าไม่ได้
อ้าว อ๋อนั่ง
ฝากเอาไว้ในกายเจอ
นะเคลียร์เขาต่อเฉยไปเคลียร์คดีต่อกัน
โอเค
ครับผม
ขออนุญาตตมก่อน
สรุปมันมีอะไรให้บ้างครับเนี่ย ฮัลโหล
ไม่ไม่รู้อ่ะ พี่เป็นพี่โคเป็นคนจัดการหน่วยเนี่ย
แล้วคนชื่อโคอยู่ไหนครับเนี่ย
เขาตีกันเหรอสวิน
คะ
ใช่ใช่
คนชื่อโคอยู่ไหนครับ
ไม่ทราบค่ะ
เอ้า
เมื่อกี้ถามนอกโลกเอา
ถามนอกโลกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เขาอยู่ในประเทศไหมครับ
น่าจะอยู่
ลุง
ผมขอเบอร์ติดต่อคุณไว้หน่อยได้ไหมเผื่อประสบปัญหา
เบอร์พี่โคเหรอคะ
เบอร์คุณนะครับ
อ๋อ
ลุงลุงเปลี่ยนเลขวอได้ลุง
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนทำไมอ่ะเปลี่ยนกูก็ไม่หาดิ
ไม่เผื่อบอกเขาทำงานกัน
ไม่เขานายกเขาบอกว่าไอ้นี่ต้องไปหาคนชื่อโคอ่ะ
พี่โคเหรอหนึ่ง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  ลุงเปลี่ยนมาวอหนึ่ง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 
หมอครับ
ครับ
ไหนที่อยู่เหตุการณ์ปล้นตรงไอเนี้ย
ต้องลงเลยนะคะจะเปลี่ยนวอ พี่โคเหรอ
เขาบอกว่าคนคนเนี้ย คนชื่อโคเป็นคนคุมหน่วยอะ อะไรวะน่ะ เชี่ยกูว่าหน่วยนี้ล่มเชื่อป่ะจุน
ทำไมอ่ะ
ให้ควายมาคุม
แรงนะ
เอ้า
ไม่ใช่โคกระบือเขาคือโครี่
โคอ๋อโคอะไรนะ
โครี่
โคลี่
ใช่โครี่
แล้วเคอรี่นี่คืออะไร เฮ้ อยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมคันนี้มันแปลกๆอ่ะเขาไม่ได้ทำน้ำหนักเหรอ
อย่างเงี้ยแหละรถมอลุง